สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องของสวนณัฐธนัน แชลแนลค่ะ จะพาท่านมาพบกับการทำค้างองุ่นในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถใช้สิ่งของที่เรามีอยู่นำมาประยุกต์ใช้ได้ เดี๋ยวเราพาไปชมตัวอย่างการทำค้างองุ่นแบบง่ายๆกันดูค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ค่ะพบกับอีกหนึ่งรูปแบบของโรงเรือนนะคะนี่จะเป็นรูปแบบการทำค้างขององุ่นที่เป็นแบบอย่างง่าย เขาจะเรียกว่าค้างแนวรั้วหรือค้างแนวตั้งก็ได้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ทุกท่านก็คือเราทำได้โดยการใช้เสา ตัวนี้เป็นเสาใช้ประมาณ3 คูณ 3 นิ้วอะค่ะ ใช้เสาเขาเรียกว่าเสาหน้า3ปักตามช่วงห่างกันช่วงละประมาณ4 เมตรต่อ1ช่วงเสานะคะ อยากได้ความยาวเท่าไหร่ก็ไล่ปักไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมีอันนี้คือใช้ได้ทั้งตัวนี้เราใช้สาย สัญญาณโทรศัพท์นะคะนำมาประยุกต์ใช้ หรือบางท่านมีลวดที่เป็นลวดสลิงแบบไม่ขึ้นสนิมที่ใช้สำหรับโรงเรือนองุ่นก็ใช้ได้เหมือนกัน เราจะทำการใส่ลวดค่ะ เพราะเสาเนี่ยเขาจะมีรูเสาทุกช่องนะคะ ใส่ลวดไปตามแนวรูเสาเลย ใส่ลวดขึงไป นะคะ ได้ทุกช่อง หลังจากนั้นเราก็จะมีการ ปลูกต้นนะคะ อย่างต้นที่เรานำมาปลูกอันนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้คือเราจะทำเป็นต้นที่ขุดล้อมมา แต่ต้นขุดล้อมเนี่ยต้องมีข้อจำกัดคืออายุของต้นต้องไม่มากจนเกินไปนะคะ เขาถึงจะไปต่อได้ เรานำต้นที่ทำการขุดล้อมปลูกขึ้นมา ค่ะ รวมถึงเราทำระบบน้ำ ตัวนี้เราเดินระบบมินิสปริงเกอร์ค่ะ ใช้สาย PE นะคะ เป็น main หลัก แล้วก็ต่อด้วยหัวมินิสปริงเกอร์ให้เป็นระบบน้ำของเขาเราปลูกอะค่ะ จะเป็นต้นขุดล้อมแบบนี้มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ แต่อายุของต้นเขาไม่ได้มากจนเกินไป เมื่อแตกยอดขึ้นมา เราจะเลี้ยงยอดนี้ขึ้นไปเป็นตัวกิ่งเครนที่ให้ผลผลิต นะคะ มาติดตามภาคต่อกันนะคะ กับองุ่นแนวรั้ว ลักษณะองุ่นแนวรั้วที่เรา ทำให้ดูแล้วนะคะว่า เมื่อ เราเลี้ยงต้นพันธุ์ขึ้นมาให้ถึงเส้นลวดที่เราต้องการก็คืออย่างเส้นแรกแล้วเราก็ตัดยอดนะคะ เมื่อเราตัดยอดแล้วเขาจะมีอันนี้เขาเรียกว่ากิ่งอาร์มที่แตกออกด้านซ้ายและด้านขวา ทุกท่านก็ให้จับผูกขึ้นไปกับแนวลวดนะคะ หลังจากนี้ก็คือเราจะมีกิ่งเครนที่แตกออกมา ให้ทุกท่านได้ดู กิ่งเคนอันนี้เวลายาวนะคะ เมื่อเขายาวขึ้นมาเราก็จะผูกขึ้นไป ตามแนวลวด กิ่งตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ให้ผลิตลูกผลิตผลผลิต ในครั้งต่อไปเมื่อเราตัดแต่งกิ่ง นะคะ เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะเขาแตกด้านซ้าย แตกด้านขวา แล้วเขาก็จะมีกิ่งออกมาแบบนี้ เราจะเลี้ยงกิ่งนี้จับผูกขึ้นไป ตามแนวรั้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการทำค้างองุ่น อย่างง่ายๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูเมื่อกิ่งเครนเขายาวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เราจะจับผูกขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลานั้นเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ